สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่กับโกเปอร์เหมือนเดิมนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพามาไปโจรอีกรอบหนึ่งนะครับ เกมที่ทำผมรวยไปรอบหนึ่งละเนี่ย มาดูกันเลย รอบนี้ โกจะรวยไหมเอ้าเฮียลืมเติมเครดิตเดี๋ยวสักครู่นะครับเติมเครดิตแป๊บ โอเคครับกลับมาแล้วไปเติมเครดิตมาจากคลิปที่แล้วก็เห็นกันอยู่จาก50,000เหลืออยู่100 กว่าบาท ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ ผมถามคำหนึ่ง มันเกิดขึ้นได้ปะมีใครเคยเจอไหมซื้อฟรีแล้วไม่เข้าอ่ะ เหี้ยครั้งแรกเลย ผมไม่เคยเจออ่ะ ซื้อฟรีแล้วไม่เข้าแบบผมเอ๋อเลยเว้ย ที่โคตรเอ๋ออ่ะพวกปั้นมาถึง50,000อ่ะ2เกมผมนั่งเล่นอ่ะแล้วตั้งแต่คลิป ที่ผมลงไปอ่ะ2คลิปล่าสุดอ่ะตอนแรกผม10,000กว่านะผมปั้นมา20,000ปึ๊บขึ้นมาอีกคลิปหนึ่ง50,000ไงไม่พอไงไอ้เหี้ยหลังชนฝาไง สรุปเหลือเท่าไหร่เหลือ100กูกดไป30,000แม่งให้กูมา300บ้าเปล่าวะ ไอ้เหี้ยผมแบบ เกิดความสงสัยในคำถามอ่ะอย่าสงสัยในเพย์อ่ะพี่ผมบอก ไอ้เหี้ยเอากูเหวอจริงดอกนั้นอ่ะ ตัวนี้มาสวยแต่แถวบนไม่แตก อุตส่าห์ได้เปิดตู้เซฟ เอ้าเข้าไหมครับอย่างนี้ตัวเดียวเข้ายากอยู่แล้วแต่ก็มีโอกาสลุ้นอีกทีนึง3แถวนะ3 4แถวเลยนะ โอ้โห นิ่ง เกมนี้สนุกนะเอาตรงๆผมชอบเล่นนะ ถึงจะเล่นไม่บ่อยแต่ผมรู้สึกผมชอบหรือว่ามันแตกก็เหอะ <laughs> ไม่รู้อะแต่ว่าผมชอบนะเว้ยแม่งสนุกดีนะลองไปเล่นดูครับ ไอ้เหี้ยเกมโจรเนี้ยดูดิ อ่ะ มันสนุกตรงเนี้ยอ่ะตรงวายแม่งเด้งเด้งเด้งไปเรื่อยอ่ะแม่งโคตรมันอ่ะผมเปิดเทอร์โบดีกว่า ไป เกมนี้มันเสียเวลาหน่อยครับวายมันเด้งไปเด้งมาเงี้ยแต่ตอนซื้อคือมันอ่ะผมบอกเลยตอนซื้อคือมันจัด คูณกี่คูณก็ไม่รู้เฮียมันชิบหายเดี๋ยวหมด19ทีเนี้ยผมซื้อให้ดู เลยว่าแบบ แม่งของแท้ของจริงขนาดไหน แล้วผมไม่ซื้อได้ bet 30ผมไป bet นี่เลย bet 100เลย ซื้อ bet 100ให้ดู ดูดิเนี่ยมันแตกอย่างเงี้ยเห็นนะคือถ้าเราได้เปิดตู้เซฟแล้วได้โดดอะยังไงก็แตก เนี่ยกำไรเนี่ยผมเล่นมายังกำไรอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย ขาดละตอนนี้ขาดละ ไม่เข้าฟรีให้เลยว่ะไอ้เหี้ยวันนี้ แปลกแปลก แปลกแปลก แปลกๆของจริงไม่มี free spin มา เออ ไหลมาน้องชายเจ เฮียแต่ผมดูไม่เป็นว่ะเกมเนี้ยผมตาลายๆวะ มันเรียงยังไงวะ อ๋อมันเรียงแนวนอนเหรอ ถ้าโดดไปแถวบนคือรวยอ่ะอันนี้รวยเห็นนะ เกมมันสนุกอย่างเงี้ยถ้ามันได้โดดต่อได้โดดต่อก็คือรวยเรื่อยๆอ่ะไอ้เหี้ยผมชอบจริง เนี่ยโดดโดดไหมมีเงินมาโดดอีก K Q อ้าวสวย ปั๊บเปิดมาโดดตรงไหนก็ได้ครับ โดดล่างโอ้โหไม่แตกอะไร อ้าวมีไหลอย่างเงี้ยอะไรไหลอีกไหมสวย นิ่งครับไม่ไหล แล้วผมบอกผมจะซื้อ bet 100อ่ะไป bet 100ตัวนี้เท่าไหร่7,500เลย7,500แป๊บนึง อยากเปิดแอร์ไว้ที่รีโมทแอร์อยู่ไกลมากเลย8 ทีแต่เกมนี้สนุกนะผมบอกว่า8 ทีแต่มัน ไม่เหมือนเกมเฮียน อ่ะดูถ้าโจรมันได้แบบได้โดดเรื่อยๆอ่ะคือมันอ่ะอาวายมันอยู่ตลอดเลยนะ อ่ะบวกอันนี้คือบวกละ เจอไซเรนคือบวกอ่ะเกมมันอ่ะบวกอีกละไซเรนคือบวกจริงเห็นนะ เกมมันสนุกอย่างเงี้ยผมบอกเลยและโดดอย่างงี้ครับมาเป็นที่คูณ6สวยเห็นปะ ไอ้เหี้ยมันจะไม่หนุกได้ไงวะ เนี่ยแล้ววายมันยังอยู่ อ่ะบวกอีกอ่ะเห็นนะ เจอไซเรนคือบวกเลยอ่ะบวกอีกแล้วครับ ไซเรนมาเนี่ย บอกเลยไม้นี้มีเฮ แล้วไซเรนมาอีกโอ้โห เหมือนคุ้มหมุนฟรีอ่ะซื้อเกมนี้คือคุ้มนะผมชอบแบบจากใจเลยเฮีย ไม่แตกถุงเงินว่ะไม่เป็นไรขอให้มันขึ้นไปโดดต่อถ้ามันขึ้นไปโดดต่อคือมันคือถุงเงินเต็มหน้าแล้วคูณ10แต่ไม่ได้ เฮียเสียดาย โอเคขึ้นไปโดดเปิดมาอย่างงี้ปั๊บตรงจบที่คูณ4ดอกนี้ บึ้มสวย โดดอีกสวย คือถ้าโดดตอนคูณ10อะยังไงก็รวยครับ ผมพูดเลย เนี่ยให้มันเลี้ยง stack ไปเรื่อยอะตอนคูณ10คือรวยเหี้ยๆแต่ไม่เคยถึงอะ ไม่เคยถึงฝันเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โหไซเรนมาอีกไม่เคยพ้น8 ทีจริง ไอ้เหี้ยสุดว่ะ ตัวนี้ครับโดดปั้มมาที่คูณ4โดดกันเรื่อยๆ เนี่ยเกมนี้มันผมชอบอ่ะมาอีก600มันค่อยๆกิน ปึ๊บได้ต่อไหมสวยครับเด้งที่คูณ10ขอให้โดดขอให้โดดผมขอแค่นั้นแหละขอให้โดดเนี่ยไง โดดคือแตกและอยู่ที่คูณ10กันต่อโดดไหมนิ่ง ไอ้เหี้ยโดดคือแตกผมพูดเลย นี่แม่งโดดแบบโดดไม่หยุดอ่ะไอ้เหี้ยแตกไม่หยุดอ่ะเกมเนี้ยอ้าวโหดูดิไซเรนพ้น8 ทีที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย รักติดไซเรนอ่ะ โอ้โหโดดไม่ติดว่ะเหี้ยเสียดาย ได้เปิดตู้แล้วแต่โดดไม่ติดไปเปิดตู้อีก คือถ้าเปิดตู้ทางหน้า แม่งรวยเหี้ยๆผมพูดเลย ค่อยๆกินไป ค่อยๆกินไป ไป ตามอยู่2,000 ไซเรนมาไหม นิ่งละ เริ่มนิ่งละ ไม่ค่อยโดดเลยนะ ไม่ค่อยโดดเลย แต่ไซเรนมาอยู่เป็น6ทีตอนนี้ โดดไปอีกเปิดตู้นี้ครับ และถ้าโดดข้างล่างคือรวยนะ ผมพูดเลย โดดข้างล่างแตกไหม ไม่แตก ไอ้เหี้ย ทำไมทำกันอย่างนี้วะ กูสาห์โม้ไว้เยอะ โอ้บางทีเองก็ทำเกินไปให้180เองเหรอ เออ เปิดอีก เค ได้ครับ เค ตัวนี้สวยครับ แตกทั้งหน้า ไปครับ เปิดอีกครับ ดอกนี้คูณ10มีอะไรเชื่อมไหม มี10หรือเปล่า สวยครับ แหวน ไอ้เหี้ย แล้วไปอีกไหม โอ้โห นิ่ง แต่ไม่เป็นไร มาอีก2,000ค่อยๆครับ ค่อยไปค่อยไป stack มันอยู่ที่คูณ10ไง ผมเสียดายเกมนี้อย่างนะ stack มันอยู่ที่คูณ10แต่อยู่ที่ว่าเราเปิดตู้เซฟได้เยอะอะยังไงก็รวย ไอ้เชี่ย ไม่ต้องถามทำไมโกรธเสียงเบาลงนะครับ พอดีโดน report มา จาก เบื้องบนนิดหน่อยครับ เสียงดัง เลยต้องลดเสียงเต็งลงมาหน่อย สวยครับ ดอกนี้คูณ10ไปอีก ไปอีกโก โอ้โห นิ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย เสียดาย แต่มีไซเรนมาอย่างงี้สวย ไปเปิดให้คูณ4ไซเรนได้มาอีก3ที ตัวนี้แตกครับ มีอะไรต่อไหม มี10แน่นอน อย่างงี้ เอา ไอ้เหี้ยมันดูยากว่ะ เอาจริงนะผมยอมรับเลยมันต้องเรียงยังไงวะ เรียง3ตัวแนวนอน ตัวนี้มีอะไรอ่ะ ไม่มี มีอะไรเชื่อมไหม ไม่มีอะไรเชื่อม ไป โดดกลับมา สวย เหลืออีก1ทีเอง ผมอยากเห็นแบบว่าคูณ10เริ่มๆอ่ะ เริ่มๆ สวยคิว โดดไปครับ ดอกนี้ มีเคหรือเปล่า สวยครับ โดดสวยมาก คูณ10ไป อย่างนี้คือมีมัน ถ้าโดดต่อมีมัน ถ้าโดดไปถึงมีมัน ผมบอกเลย ไม่ถึงว่ะ 2,000 มา ไอ้เหี้ยเกมนี้ค่อยๆกินจริง บวกอีก1ที พระเจ้า มีมันอ่ะ ผมบอกเลย แดกไป80บาท โดดไหม สวย A มาครับ ดอกนี้ A ขึ้น อ้าว ไม่ใช่ เปิดอย่างนี้ โดดแถวล่างก็มีกินครับ เสียดาย เสียดายจริงๆ ดอกนี้ก็มีโดด ถ้าติด โอ้โห มีบวกอีก1ที อ้าว คิดดู คิดดูทุกคน ไอ้เหี้ย ดอกนี้โดด ดอกนี้โดด ไป ปึ้ม160บวกอีกหนึ่งทีด้วยแล้วสร้อยมาเรียงไหมสร้อยไม่เรียงครับ มีหนึ่งทีก็ได้โดดดีครับดอกนี้ ถ้ามีอะไรโดด สวย ถือว่ากินเศษๆไป เผื่อฟุกคูณ10เผื่อมันเด้งต่ออะไรเงี้ย ทองไป เจไป อะไรอีกไหมสร้อยไปนิ่งโอ้โหไม่เป็นไรครับ1,000ถือว่างานนี้มา14,000รับทรัพย์ ผมกดดีเลย ผมพยา เอ้ย แปลนต่อครับ แป๊บนึง ร้อน โอเค กลับมาแล้วครับ อ่ะ ยังไงต่อยังไงสิ ไม้นี้ ไซเลนนิ่งนะเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันมาเด้งไปอีกทีนึงเปิดกล่องครับดอกนี้โดดแถวล่างก็คือรวย750มาละโดดขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยเห็นป่ะอย่างเงี้ยที่ผมต้องการไงแล้วมาเล่นอย่างเงี้ยปึ้มโอ้ได้แค่100เหรอคูณ10นะเว้ย ไอ้เหี้ย ขออีกขออีกขออีก เกินไป 1,600เอง เหี้ย ถ้าไปโดดตอนคูณ10แบบแม่งมันจริงผมบอกเลย เนี่ยเปิดตู้เซฟโดดคูณ10เปิดตู้เซฟโดดคูณ10อ่ะ900 9,000อ่ะดอกเมื่อกี้ เนี่ยอย่างเงี้ย มีรวยครับคิวแตกอยู่ดี ปุ๊บไปอีกอย่างนี้ก็มีรวยครับ โดดมาปุ๊บแตกต่อเห็นนะเนี่ยมันตรงเนี้ยโดดคูณ10อ่ะโอ้โหแต่ไปอยู่แถวนี้ ไม่ค่อยดีว่ะแถวล่าง 4,600 ครับสวย ไปกันเรื่อยๆครับอีก4ที ไซเลนต้องมาละตอนนี้ถือว่ายื้อชีวิตกันตัว J ได้ครับ ตัว J ได้ไหม แล้วมาเปิดที่คูณ10อย่างนี้ โดดไปที่ J 2,000 สวย ไปครับนิ่งโอ้โห ไม่เป็นไรครับ อีก3ที ไซเลนมาต่อชีวิตไหม ไซเลน ไซเลน เอ้ยนิ่ง นิ่งไปน้อง โอ้จบครับงี้ จบ 8,900 ก็ยังถือว่าเป็นกำไรอยู่ เอางี้ผมลองขยับ bet บ้างเนี่ย ไปที่ bet นี้กันเลย เดี๋ยวโกขยับ bet ให้ดูไป ไปต่อครับ มาที่วายตัวแรกยังนิ่งโอเคเสียไปแล้ว2หมุน เสียไปแล้ว3หมุน ไป เชียใจไม่ดีเลยว่ะไอสัตว์พอเบ็ดเนี้ย โอ้ โดดมาสวย270โดดดีครับปึ๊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 บ ดอกนี้คูณ10โดดตรงไหนก็รวย ไปเลย เด้งอีกน้องชายเด้งกันเด้งกันเด้งเด้งเด้งอ่ะเด้งเด้งเด้งโอ้ไอ้เหี้ย2,500บ้าบอกว่า อย่านิ่งนะ สัตว์ เฮ้ยไซเรนไม่มาเลยเหรอ เออมาหน่อยหนึ่งที ถือว่าต่อชีวิตโก๋เว้ย เปิดวายมาครับตอนนี้โดดโอ้โหแล้วไซเรนมาบังเงินในเหี้ย กูจะบ้า อ่ะสวยยังมีทองเชื่อมมันเชื่อมยังไงวะใครรู้บอกทีดิ ไม่แตก ไอ้เหี้ยไซเรนมา ต่อชีวิตหน่อยแม่งชอบโดดไปแถวซ้ายแถวขวาสุดตลอดเลย เครียดว่ะ อ่ะทีท้ายโดดด้วย โดดคูณ10ให้ป่าดูหน่อยเว้ย โดดให้ป่าโอ้โหไม่เป็นไรเปิดทองเนี่ย คือแถวท้ายมันก็เฟี้ยวแหละมันก็เฟี้ยวเอาตรงมันก็เฟี้ยว อย่านิ่งสวย ไป ตอนนี้โดดแตกครับโดดแตกโดดแตก บึ้มสวยโดดอีกโอ้โห The Infinity Gauntlet ไปครับ 21,000 ไปอีกครับอย่านิ่งอย่านิ่งกูขอ SK 9,000 กูซื้อมา10,000 กว่า สัตว์ เอา12,000ได้อยู่ ได้คุยกำไร1,000ผมไปต่อเลย ผมไปต่อเลย เกมนี้มันต้องซื้อจริงปั่นเองมันไม่หนุกอ่ะผมรู้สึก ซื้อมันได้ลุ้นอ่ะ ไซเรนไม่ออกเท่าดอกแรกๆเลยนะ ไม้แรกนี่ไซเรนแบบว่าเยอะมากเลยนะผมตอนแรกผมนึกว่าแบบแม่งบั๊กหรือที่อะไรด้วยอ่ะ ไปกันต่อครับสวยครับโอ้โหแล้วโดดอย่างนี้คือสวยนะผมบอกไว้ก่อนโดดอย่างนี้คือสวยถ้าโดดมาแบบแถวแบบ โอ้ ไม่สวยแล้วไอสัตว์มึงคุยกับกูไม่สวยแล้วอย่างเงี้ย เอ ได้โดดได้โดดได้โดดตอนคูณ10แตกโอ้โหไอ้เหี้ยเอาสวยดิอย่างงี้ถ้าไปแถวล่างไงก็รวยผมพูดเลย ไม่รวยครับ ควยครับอันเนี้ยควย อันนี้ควยครับบวกไซเรนมา1สวย ตอนไปคูณ10ไม่แตกมันเป็นที่อะไรวะไม่เข้าใจ ไปกันต่อน้องชายไปกันต่อเว้ย คูณ10แตกไหมผมถามคำนึงคูณ10แตกเท่าไหร่และไอ้เหี้ยไซเรนนี่ชอบมาบังลายนะ ไอ้เหี้ยไซเรนนี่ชอบมาบังลายจริง สวยคูณ10แตก ไปกันต่อสวยไปกันต่อครับแหวนเจเอาไม่ได้เหรอ 3,800พอได้คุย บวกมาอีก1ทีครับเป็น6ทีก็ถืออยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยคำว่าดีนะ ถือว่าเหลือยังเหลือเยอะอยู่ อ้าวสวยอย่างนี้โดดอีกโดดอยู่แล้วครับตอนนี้ ไปครับโดดสวยครับ อีก2ทีไปอีก3ทีอ่ะ อีก2ที อ่ะสวย สวยดิมีโดดคูณ10ขอหน่อยขอหน่อยแตกให้เห็นหน่อยเว้ยกูอยากเห็นสวยครับ ดอกนี้ไปอีก ไปอีกสวยไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะเลี้ยงสแต็กอ่ะ มันต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องอย่างนี้ดิวะคุยกันรู้เรื่องมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้แตกตัวใหญ่ไปครับ โดดไปอีก ไอ้เหี้ยมันอย่างเงี้ยถึงเรียกว่ามันครับโดดอีกรอบหนึ่งไปครับเปิด โดดไป โดดไปเปิดสวยครับโอ้ โอ้ น่าจะนิ่งละโอเค โอเคถือว่าได้ ถือว่าเอาเรื่องครับโอ้ขอแคปลงกลุ่มแป๊บนึง เอาเฮ้ยแล้วมันโดดต่อเลยเหรอ เอาเปิดอย่างงี้มีไซเรนอีก2ตัวเอาผมรวยดิครับงี้6ที6ทีมีเฮ บอกไว้ก่อนเลย ดอกนี้โจรไหลมา ไหลมาเปิดตู้เซฟน้องชายพี่สร้อยสวย นิ่ง หวย อ่ะได้อยู่ ไป เปิดตู้เซฟที่คูณ4ดอกนี้เปิดอีกตู้หนึ่งครับ ถ้าโดดไปใกล้ๆตู้หน่อยนะน้องชายโอ้โหไม่ใกล้เลยวะ ไม่ได้ถือว่ากำไรละ อีก3ที ชิวๆ2ที ไซเรนมาไหม เสียงไซเรนมาแล้วอ้าว วันนี้มันวันอะไรวะ ไอ้เหี้ยไป ไป เปิดตู้ที่คูณ6แล้วโดดไปรับคูณ10โดดไปอีกครับ ดอกนี้คูณ10โดดรับทรัพย์ สวย ไปอีกครับ แล้วก็โดดรับทรัพย์อีกรอบหนึ่ง สวยครับดอกนี้ หลายพัน นิ่งครับ ถือว่าได้อยู่ 7,100 ไอ้เหี้ย ของจริง เสียงดูเหมือนไม่ดีใจแต่อยากดีใจแบบลั่นมากตอนนี้แต่ว่าผม ถ้าผมเสียงดังผมโดนเนี่ย เดี๋ยวไม่มีที่อยู่ไง ไปครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อยาวๆ โอ้โห นิ่ง นี่ครับ 29,000 เจ้าจอจากทุน10,000นะทุกคน ไอ้เหี้ย ของแท้ปะล่ะ เอาอีกแล้วความโลภกูมาอีกแล้วอ่ะ เหี้ยไม้หนึ่งอ่ะ 15,000 มันก็ยังเหลืออยู่เอาผมให้ไม้สุดท้ายปะ เหี้ย เว้ยกูเป็นอย่างนี้อีกแล้วกูเครียดกับตัวเองว่ะ มันไม่มีคนคอยห้ามผมอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้ามีคนคอยห้ามมันก็ยังได้อยู่อ่ะแบบมัน ไหลไปแล้วอ่ะทำไงได้วะ นะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจแล้วไม้เหี้ยนี่ดูทรงไม่แตกกูดูทรงกูเสียฟรี ดูดิ เหลือ5หมุนเหลือ4หมุนอ่ะผมเพิ่งได้มาเท่าไหร่เองอ่ะ เอาไซเลนบวกมาได้อยู่เอาถือว่าคุยกันได้เอา ไป โดดที่คูณ10ไอ้ที่นี่บังซับกูจังปะ บวกอีกหนึ่งทีเป็น5แล้วดอกนี้ครับยังไงก็โดด เปิดตู้โอ้โหแล้วบวกอีกทีครับ เปิดตู้ที่คูณ4แล้วบวกอีกทีแตกมาปึ้ม1,000บวกอีกทีหนึ่งครับ ถ้าไม้นี้ไหลมีโอกาสเปิดตู้ ปรับ ไหลไหม เพชรสวย ไหลมาเปิดที่คูณ6แล้วโดดแถวล่าง ได้ครับ 2,400 แล้วโดดอีกขึ้นแถวบนที่คูณ10ยังไงถ้าโดดไปแถวบนยังไงก็แตก ทำไมไม่โดดไปแถวบนวะไอ้เหี้ย โดดได้ โอเคสวย สวย ไปอีก ไปอีกนั่นแหละเปิดที่คูณ10ดอกนี้ต้องโดดแล้วโกขอโดดแตกให้เห็นทีไม่เป็นไรครับเปิดตู้ล่างแล้วโดดแตกให้โกเห็น โดดแตกให้โกเห็นสวย โอ้โหโอกาสยากมากที่จะโดด 6,200 ตามอีก 2,000 ตามอีก 2,000 ผมพูดตรงๆเฮ้ยอย่าให้กูลุ้นนานดิไอ้เหี้ย โอ้โห นิ่ง โอ้โห ไอสัตว์ โอ้จบครับ อ้าว ได้อยู่ แต่จบละ อันนี้คือจบละ อ้าว ได้อยู่ และได้ที่คูณ10จ้า2,000นี้จะมาไหม โดดปั้มแตกครับ อ้าวอุ้ยกำไรดิงี้ 22,000ซื้อไปไหน15,000กำไรชวดชวดไอ้เหี้ยของแท้อ้าวโอเค วันนี้กูมากับกำไรกูกับไอ้กูมากับทุนหมื่นกูกับ47,000โอเคครับ มาหนึ่งกับสี่รู้จักปะซุกี้อ่ะโอเคก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์โกด้วยนะครับ วันนี้โกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนไว้เจอกันรอบหน้า อยากให้เล่นเกมอะไรก็ใต้คอมเมนต์บอกโกเลย และถ้าอยากเล่นเกมแบบโกใต้คอมเมนต์เหมือนกันครับ เจอกันครับทุกคน